อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งฟอร์มนะครับ เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเรามีฟอร์มแล้วนะครับ ในตัวนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือเราจะใส่ตัวแคปชั่นก่อนนะครับ ก็คือเราคลิกด้านบนนะครับ เลือกที่ property นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือกที่ all caption ตัวนี้ก็ใส่ชื่อ รายละเอียดใหม่นะครับ เป็น ข้อมูล เดือนทั้งหมดนะฮะ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ enter นะฮะเราก็จะเวลาเรา view form นะครับ ฟอร์มด้านบนก็จะเป็นข้อมูลเดือนทั้งหมดที่เราแสดงผลนะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่ตัว footer นะครับ footer ตรงนี้นะครับอ่ะข้อมูลนี้ครูขอย่นเข้าไปก่อนนะฮะ footer นี่ นะฮะ footer form นะครับ เราคลิกแล้ว drag ลงมา อยากได้ตัวหนังสือแบบนี้ก็กด Ctrl C เลยครับ มานี่วางนะครับ นะฮะเราก็เลื่อนมันมา ใส่ชื่อนะครับ ออกแบบและ พัฒนาโดยนะฮะใครฮะ ก็ใส่รายละเอียดนะครับ อันนี้ครูขอใส่ชื่อครูนะครับ ชื่อ นะฮะ ถ้ามีสามบรรทัดก็ได้นะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับ ความกว้างไม่พอเราก็ขยายนะฮะ นะฮะ กำหนด format ก็เลือกเป็น center นะครับ ขนาดตัวอักษรก็เล็กลงนะฮะก็ก็ได้นะฮะ footer พื้นที่มันเหลือไม่ควรจะให้เหลือนะครับ เพราะว่าส่วนท้ายมันจะเยอะไป แล้วเวลาที่เราเซฟนะครับ เราไปที่ Ribbon Home แล้วเราวิวดูข้อมูลก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ header นะครับ ตัว detail เนี่ยเราถอยลงมาอีกก็ได้นะฮะ อันนี้ก็อยู่ตรงกลาง เพราะว่าเราจะใส่ combo box ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราไปที่ Ribbon Design นะครับ เลือกที่ตัว combo box นะครับ แล้วมาวาด ตัวนี้ให้เราเลือกตัวด้านบนนะครับ I want the combo box to get the value from alter table or query นะฮะ next นะฮะ เราเอา table ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่อ month นะฮะ หรือตัวอย่างอันนี้เป็น หสิบสาม เราก็ใช้ สิบสาม ก็ได้อันเดียวกันนะฮะ next แต่ทีนี้เราจะเอาแค่สอง field ก็คือ field ชื่อรหัสเดือน แล้วก็ชื่อเดือนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ next แล้วก็ next นะฮะ มันก็จะขึ้นรายชื่อขึ้นมาให้นะ คอลัมน์แรกที่แสดงก็คือแสดงรหัส เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง นี้ อ่า user ไม่จำเป็นนะต้องรู้นะฮะก็ hidden มานะครับ แล้วก็ next นะฮะ อันนี้ก็ next ครับ อันนี้ combo box ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ทีหลังก็ได้แล้วก็ finish นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรา select เขาก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ขนาดฟอนต์ก็อย่างน้อยก็ สิบหก สิบแปด นะครับ ตัว อักษรแล้วแต่นะครับ ครูขอเป็นตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวหนาด้วยก็ได้นะฮะ ดับเบิลคลิกนะฮะ คลิกแล้วก็ดับเบิลคลิกนะฮะ แล้วก็ย่อมันลงมาด้านล่างก่อนนะฮะ เพื่อไม่ให้ header ด้านบนนี้ชนนะฮะ เนี่ย แล้วก็ขยาย นะฮะ แล้วลองลองวิวดูนะครับ Ribbon Home ครับ Save Ribbon Home แล้ววิวดูนะฮะ เราก็จะสามารถเลือกได้ แต่มันยังไม่มีค่า มันไม่ได้ get ค่า value ต่างๆนะฮะ แคปชั่นด้านบนนี้เราก็บอกว่า กรุณาเลือก เดือนที่ต้องการแสดงผลนะครับ อันนี้ก็ย่อให้มันชิดๆกันหน่อยนะฮะ สีแดงโหดร้ายไปไหมอ่า ถ้ามันโหดร้ายไปนะฮะ หนูก็ นะฮะ เปลี่ยนสีตัวอักษรนะครับ format นะครับ แล้วก็เลือกสีตัวอักษรสัก นะครับ แล้วก็เซฟลองวิวดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ งดงามเนาะ มีเส้นเบรกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่ดีไซน์ครับ คลิกที่เส้นนะครับ กดชิปค้างนะฮะ วาดนะฮะ นะฮะ สีของเส้นนะครับ format แล้วก็เลือกสีครับว่าจะเอาสีไหนนะฮะ เส้นนะใหญ่ไหม ขนาดของเส้นเราก็เลือกเอา แล้วลองวิวดูครับ เนี่ย อ่ะ เบรกมาแล้ว เราจะใส่ด้านล่างด้านบนก็ได้นะฮะ นะฮะ Control C Control V นะครับ พอเราได้อีกอันนึงแล้วเราก็มาไว้ด้านล่างนี้ก็ได้ นะฮะ แล้วก็เลื่อนโดยใช้ arrow key ก็ได้นะครับผม ถ้าสีมัน อ่า เส้นขนาดเส้นใหญ่ไปแล้วหนูก็เปลี่ยนนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็ คือไม่ควรที่จะใหญ่มากนะฮะ ให้ เล็กๆ เวลาที่เราเซฟแล้วเราวิวดู นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราเลื่อน next record นะฮะ นี่ได้ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะมาใส่ control ให้เขานะครับ คลิกที่ Object นี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ในส่วนของ name name เขาตั้งชื่อว่า combo box สิบหก นะครับ เราไม่ต้องสนใจ เราตั้งชื่อว่า C อ่ะ ซี บี months นะครับ ครูขอตั้งชื่อว่า ซี บี month แล้วก็ enter ชื่อของเขาก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม บี months ตามนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ที่ event นะครับ เหตุการณ์เราเลือกเป็น on click นะฮะ ก็คือ event procedure แล้วคลิกที่ สาม ปุ่มมหัศจรรย์นี้ คลิกครับ ขึ้นมาแล้วครับคำสั่งแรกนะครับก็คือเราจะค้นหาอ่ากำหนดค่าก่อนก็คือ do cmd dot apply filter เลื่อนมาแล้วก็กดแท็บนะครับ แล้วก็วรรคหนึ่งครั้ง comma double quote เปิดนะครับ หรืออัญประกาศนะครับ field ชื่อ id อะไรครับ id month นะครับ แล้วก็เท่ากับข้อมูลเป็นแบบข้อความเราก็ใส่ single quote ก่อนแล้ว double quote เว้นวรรคแล้วก็ and แล้วก็ตามด้วย combo box ของเราตั้งชื่อว่า cb อะไรครับ month นะครับ แล้วก็ and double quote นะครับ single แล้วก็ double quote ตัวสุดท้ายนะฮะ อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็ save file close and return นะครับ แล้วลอง view ดู นี่ครับ เลื่อนเป็น อ่ะ November มา November ครับ July ก็มาที่ July แต่ทีนี้อยากได้ message box หรือ pop up ขึ้นมาบอกบอกชื่อเดือนก่อนนะฮะ ก็ง่ายนิดเดียวครับ กลับไปนะครับ แล้วก็ไปที่ combo box ตัวนี้แล้วก็คลิกที่ property นะครับ คลิก สาม ปุ่มมหัศจรรย์ ตัวนี้ก็เพิ่มเข้าไปว่าขอใช้ M S G G B O X message box ชื่ออ่าตามด้วย ชื่อของ combo box C B months นะครับ แล้วก็ dot dot อะไร dot column ครับ คอลัมน์ที่เท่าไหร่ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าคอลัมน์เริ่มต้นเริ่มต้นที่คอลัมน์ศูนย์นะครับ แล้วเราก็ save file close and return แล้วก็ view ดู เลือกปุ๊บ October October ครับ ไปที่ October ไหมครับ ไปนะครับ ผมก็ อันนี้ก็เหมือนกัน August นะฮะ August พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครูขอเพิ่มนิดนึงก็คือไปที่ button ครับ แล้วมาวาดครับ ไปที่ Form Operation เลือก Close Form แล้วก็ Next ตัวนี้บอกว่าเป็นอะไรครับ เมนูนะครับ อันนี้เป็นเมนูย่อยนะครับ เราบอกว่าเป็นเมนู menu นะ Next ครับ แล้วก็ Finish นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะ ไปที่ Format ครับ Quick Style นะครับ เมนูแบบไหนฮะ ฟอนต์ตัวนี้เล็กไปครับ ดูไม่สวย ที เอช นะครับ ขนาดตัวอักษรนะฮะ สัก สิบแปด ตัวหนา กด Ctrl B นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟครับ แล้วก็ Ribbon Home View ดูนะฮะ เราเลือกอันนี้ December December เสร็จเรียบร้อย เรากลับไปที่เมนูหลัก เราก็คลิกที่เมนู อันนี้ก็ปิดฟอร์มไปเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เลือก ก็เป็นอันสิ้นสุดเราสามารถค้นหาด้วย Combo Box แล้วก็มีเมนูเพื่อที่จะปิดฟอร์มนี้นะก็เป็นอันสิ้นสุดนะฮะ อันนี้ก็คือเราสามารถทำฟอร์มแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่ะแล้วลองทำดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ